สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับผม กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมนะนี่นะครับ นี่นะครับเนาะ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับวันนี้จะมาเน้นเลยนะครับเนาะส่องสนิมส่าแดงนะครับเนี่ยนะครับ เพราะองค์นี้สนิมส่าแดงดูง่ายมากนะเพื่อนๆนะเนี่ยนะครับจากในเนื้อนะครับเนี่ย ดูง่ายมากนะครับ วันนี้ก็มาดูสนิมกันเลยนะครับเนาะนะครับ แต่นะครับสิ่งอื่นที่ควรจะมีก็นะครับ ก็ต้องมีนะครับผมนะเห็นไหมครับ แต่งเก่าอะไรอย่างนี้นะครับเนาะแล้วก็ เนื้อโลหะผสมแล้วก็วันนาโลหะนะครับเนาะแต่องค์นี้นะครับสนิมส่าแดงชัดนะครับก็เลย จะพาเพื่อนๆพี่นะครับเนาะมาลงกล้องส่องด้วยกันนะครับผมนะ ก็นะครับเนาะ เครื่องรางเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนื้อหาจัดๆอย่างนี้นะครับเนาะหายากแล้วเพื่อนๆนะครับนับวันยิ่งหายากนะครับผมนะ ผมลงไปไม่ค่อย ลงไปก็ก่อนหน้านี้ก็ได้มาพอสมควรนะครับเจอเยอะแต่เดี๋ยวนี้โหไม่ค่อยมีนะเพื่อนๆนะครับ นะครับ พอเพื่อนๆพี่ๆนะครับเขาเล่นหาเป็นนะครับเขาเล่นหาเป็นเขาเล่นหาความเก่าเป็นเขาก็ นะครับเพราะเขารู้ว่า สิ่งไหนมันควรเก็บสิ่งไหนมันควรยังไงนะเพื่อนๆนะครับเนาะเพราะ การเรียนรู้นะครับเรามาเรียนรู้ได้ตลอดนะเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับผม นะครับ ก็ก่อนอื่นนะเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆพี่เคยมีข้อสงสัยไหมครับกับ สิ่งรอบตัวนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะนะครับ ก็คืออ่ะพระเก่าอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เราเล่นหากันนะครับ ของเก่านะครับของเก่าของโบราณนะครับเนาะที่เขาเล่นหากันนะครับเนาะ มันไม่ได้มีแต่พระเครื่องเพื่อนๆพี่นะครับมันไม่ได้มีแต่พระเครื่องนะครับ แต่ทำไมสิ่งอื่น ของเก่าชนิดอื่นนะครับทำไมเขาเล่นเขาจบกันได้ครับพี่นะครับทำไมมันไม่มีปัญหาเพื่อนๆพี่ เคยตั้งข้อสังเกตไหมครับ ว่าทำไมพระเครื่องเก่าเหมือนกันนะครับผมไม่พูดถึงพระใหม่นะครับนะเปรียบเทียบกับพระเก่านะครับเก่าเหมือนกันทำไมถึงใช้หลักการเดียวกันดูไม่ได้เพื่อนๆนะครับ อ่ะง่ายๆนะเพื่อนๆนะอ่ะ นี่นะครับ ของเก่าของโบราณเห็นไหมครับเนาะมันมีนะครับเนาะแจกันนะครับเนาะนะครับ แจกันราชวงศ์หมิงราชวงศ์ฮั่นราชวงศ์โจราชวงศ์ซ่งอะไรเงี้ยนะครับนะเพื่อนๆครับ ดูดินะครับ มันลายเหมือนกันไหมล่ะ เนี่ยมันลายเหมือนกันไหมเพื่อนพี่นะครับ ถูกไหมครับ เขาดูศิลปะเพื่อนพี่เขาดูศิลปะแล้วก็ดูความเก่ามันก็จบก็ซื้อขายกันได้แล้วเพื่อนพี่นะครับนะครับ ถูกไหมครับ แจกันต่างๆอย่างเงี้ยเพื่อนพี่นะครับเนาะนี่นะครับ แจกันต่างๆแล้วก็ อ่ะกระเพาะปลานะครับเนาะเห็นไหมครับ สิ่งของอะไรพวกนี้มันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับเนาะเห็นไหมครับ พานนะครับจานชามนะครับสแตมนะครับเหรียญเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนพี่นะครับมันเป็นของเก่านี่นะครับ ดูศิลปะนะครับดูให้เก่าเพื่อนพี่นะครับ เล่าเล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ดูให้เก่าเขาก็ซื้อขายกันได้แล้วนะครับเนาะ แต่ทำไมพระเครื่องนะครับเนาะทั้งๆที่ เป็นสิ่งของที่เก่าเหมือนกันนะครับแต่ทำไมถึง ตำหนินะครับตำหนิ มันมาจากไหนอ่ะเพื่อนพี่ นะครับ ทำไม แจกันนะครับเนาะไม่เห็นเหมือนกันเลยทำไมซื้อขายได้ล่ะครับนะเขาดูศิลปะกับดูความเก่าไงครับ นะครับ ตำหนินะต้องมีตำหนินะอย่างนั้นนะครับผมก็ก็ไม่ก็ของเก่าเหมือนกันนะเพื่อนพี่นะครับก็ดูเก่านะครับไม่ถึงนะครับเนาะก็สนิมเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติของความเก่าอยู่แล้วนะครับกับเนื้อวันณโลหะกับดูศิลปะนะครับ ก็จะไปตำหนินะครับเนาะ ผมก็เลยงงว่าเอาแล้ว คือ ที่เขาให้เราดูตำหนินี่คือเขาจะช่วยเราหรือเขาหวังอะไรจาก พวกเรา นะครับหวังอะไรก็คือ ต้องไปซื้อกับเขาหรือเปล่านะครับเนาะนะครับเพราะนะครับเนาะเห็นไหมครับ ไหเหยอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยนะมันก็สีมันก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับทรงมันก็ไม่เหมือนกันทำไมเขาซื้อขายกันได้ล่ะ ถูกไหมครับ เพราะเขาที่บอกดูศิลปะกับดูความเก่านะครับก็ซื้อขายกันจบ ถูกไหมครับ ไหใบนี้นะถ้าสมมุติมีไหใบนี้เป็นต้นแบบนะครับนะต้องมีตำหนินะต้องมีอย่างนี้อ้าว อย่างนั้นใบอื่นก็เก๊หมดเด็ดเพื่อนพี่ ถูกไหมครับ นะครับ ไหนะครับก็คือนะครับ สิ่งของทำมือเพื่อนพี่นะครับหล่อโบราณก็คือพระทำมือนะครับมันไม่ใช่พระโรงงานนะเพื่อนพี่นะครับพระยุคก่อนนะครับเนาะ แล้วก็พระสมเด็จนะครับยุคต้นยุคอะไรที่มีการทำมือนะครับเนาะ ชาวบ้านช่วยกดลึกกดตื้นกดบางนะครับเนาะมันก็มีเพื่อนพี่นะครับจะเอาตำหนิของ สมมุติตำหนิขององค์นี้นะครับนะพระนะครับต้องมีขีดนั้นขีดนี้นะครับเนาะ ต้องมีขีดตรงนี้นะแต่นะครับเอาองค์อื่นก็เก๊ดิ ถูกไหมครับ ถ้าคุณไม่ดูศิลปะกับดูความเก่าเหมือน ของเก่าชนิดอื่นๆเป็นหลักนะครับเนาะเห็นไหมครับ ผมก็เลยนะ อันนี้เป็นความสงสัยของผมแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับที่ว่านะครับทุกวันนี้เรา เดินตามอะไรใครอยู่นะครับผมนะคนเรามันมีความคิดนะครับเพื่อนๆนะครับมันมีความคิดนะครับเนาะ มันมีความคิดมันมีอะไรกันได้นะที่เราจะตั้งข้อสงสัยนะเพื่อนๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละนะครับเนาะ มันคุยกันได้นะครับก็เลยว่าเอาเขา เขามาช่วยเราหรือว่าเขามาหวังอะไรจากเรานะครับเห็นไหมครับนาฬิกาเก่านะครับเห็นไหมครับมันก็ไม่เห็นเหมือนกันเลยอะนะครับทำไมซื้อขายกันได้ล่ะนะครับ ถูกไหมครับ ถ้าองค์นี้เป็นต้นแบบเอาเข็มก็ต้องสีน้ำตาลอ่ะเข็มก็ต้องสีดำอันนี้ก็สีน้ำตาลก็เก๊ดิไม่พี่นะครับ ถูกไหมครับ ดูศิลปะดูเก่าจบจ่ายตังค์นะครับเนาะนะครับก็คือ ของเก่านะครับเนาะมันอยู่ที่ คนซื้อชอบนะครับเนาะแล้วก็ราคาก็ตกลงกันนะมันก็แค่นั้นเองนะครับเนาะ ที่มันก็ถูกที่หลายๆคนบอกนะครับพระเครื่องมันไม่มีราคากลางนะครับเนาะ ชอบหาซื้อขายกันจบนะครับนะคุณพี่นะครับ อันนี้เป็นข้อสงสัยของผมนะครับเนาะก็เล่าสู่กันฟังนะครับเนาะว่า แนวทางที่เพื่อนๆพี่บางคนเล่นนะครับเนาะก็เอาตามนี้นะเพื่อนๆนะครับเนาะ ก็พูดคุยกันนะครับเนาะก็มาเข้าเรื่องของเรานะครับผมนะครับ เป็นเต่านะเพื่อนๆนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสนิมซาแดงนะครับเนาะ เนี่ยองค์เนี้ยนะครับสนิมซาแดงชัดนะครับแต่สิ่งอื่นก็ต้องมีนะครับเนาะฟองอากาศนะครับเนาะนะครับ ก็เช่นเคยนะครับเนาะ ก็ดูกับองค์ที่ ดูง่ายๆนะครับเนาะจะได้เพื่อนๆพี่จะได้มีภาพนะจะได้มีภาพจำนะครับเห็นไหมครับ พญาเต่าเรือนนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับก็อย่างที่บอกนะครับพระทำมือนะครับ พระทำมือนะครับเนาะมันไม่ได้ดู มันดูพิมพ์มันดูตำหนิอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็เหมือนเสือนะครับเนาะที่เป็นประเด็นนะครับเนาะ นะครับ จะไปดูที่ผมว่าดูที่เลขยันมันไม่ใช่นะเพราะพระทำมือนะครับเนาะก็ต้องดูการแกะดูเขี้ยวแท้ไหมดูถึงยุคไหมนะครับดูศิลปะมันก็ แทบกระจายตังค์ได้แล้วนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็ดูนะเพื่อนๆพี่ดูวันนะโลหะนะครับ เห็นไหมครับสนิมสาแดงนะครับเนาะ กับศิลป์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนาะนี่พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเห็นไหมครับ นี่นะดูองค์ ดูสนิมก่อนนะกับวันนะโลหะนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่นะด้านหลังนะครับเนาะง่ายๆนะครับแดงๆนะครับดู เนี่ยไม่ดูนะครับ สนิมมันก็คือธรรมชาติความเก่าของโลหะนะครับเนาะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะไม่มี นะครับ ทองเหลืองทองแดง อะไรไอ้ทองเหลืองทองแดงตะกั่วนะครับทองเทิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเงินนะครับมันก็มีสนิมของเขานะครับแต่สนิมมันจะเป็นสีแตกต่างกันไปนะครับตามวรรณะของเขานะมันมีนะครับ มันก็เป็นสิ่งของที่ มันก็เป็นสิ่งที่ใช้ดูได้นะมันมีนะครับใช้บอกความเก่าเขาได้นะครับเนาะเห็นไหมครับ อีกทีนะครับผมนะ อ่ะดูไม่ชัดนะครับสนิมนะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับ นี่นะครับเนาะ กลับเป็นไหมครับฟองอากาศมันก็เป็นธรรมชาติของพระหล่อโบราณนะครับเนาะแล้วก็ดูตรงนี้แล้วก็วรรณะโลหะนะครับเนาะ อยากให้ดูนะครับมันจะออกเหลืองๆด้านๆนะครับสิ่งหนึ่งไม่อยากให้พลาดนะครับเนาะเหลืองๆด้านๆนะครับ มันไม่ใช่เป็นทองเหลืองยุคใหม่ที่มันแบบ เขาอยากให้มันเหมือนทองนะครับมันจะเป็นสีเหลืองเหลืองเงาๆนะพี่นะครับ มันจะไม่ออกสีเหลืองด้านๆนะพี่นะครับเนี่ยนะครับเนี่ย แล้วก็วรรณะสนิมนะครับเนาะ สีเหลืองด้านๆวรรณะโลหะเก่าวรรณะโลหะใหม่นะพี่เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นี่นะครับ เนี่ยเขาเหมือนเขาจะไปแบบให้มันคล้ายทองที่สุดนะครับเนาะจะได้ดูสวยงามนะครับเนาะเห็นไหมครับ จะออกเงาๆนะครับกับด้านๆนะครับเนาะ ก็มาลงกล้องส่องกันนะเพื่อนๆนะครับเนาะ ก็มา นี่นะนี่ ดูนะ ดูนะครับเนาะ การเหี่ยวการยุบนะครับเนาะต้องมีนะครับเนาะคล้ายๆเขาเรียกคล้ายๆตามุ้งนะครับเนาะการหดตัวของโลหะนะครับ การสารกันนะมันมีนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็เม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะครับเนาะนะครับ ขออนุญาตนะพี่นะครับเนาะเพื่อนๆพี่ๆบางคนเขาไม่เข้าใจนะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะครับ ฟองอากาศนะครับเนาะนะครับ จะได้สองทีเดียวนะครับเห็นไหมครับรอยยุบนะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายฝังดินขี้เบ้าฝังนะครับแล้วก็ฟองอากาศนะ นี่นะครับแล้วก็วรรณสนิมนะครับ สนิมแดงสนิมซาแดงอย่างเงี้ยนะครับในเนื้อนะครับสนิมซาแดงอย่างเงี้ยดูง่ายนะครับมันไม่ใช่สีโปะนะครับสีโปะมันจะเยิ้มๆนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับเนาะ แล้วก็ องค์นี้นะครับเนาะได้แต่งเก่านะครับดูพี่ดูนะตรงนี้เขาขวานนะครับ ผมดูไม่ใช่ในพิมพ์นะครับไม่ใช่รอยในพิมพ์นะครับเนาะ รอยแต่งเก่านะครับเนาะมันถึงเป็นเว้าเป็นโค้งนะพี่ดูนะครับเห็นไหมครับ แต่งเก่านะครับเนาะไม่มีคมแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่เขาแต่งวักเพื่อที่จะให้เป็นตัวเต่านะพี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ทองเหลืองด้านนะครับวรรณโลหะนะครับเนาะแล้วก็สนิมนะครับสาแดงนะครับแล้วก็ธรรมชาติอื่นๆนะครับเนาะฟองอากาศนะครับ หรือเม็ดหูดนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดหูดนะครับไล่อากาศไม่หมดนะครับมันเป็นธรรมชาติการสร้างนะครับผมนะครับ แล้วก็นะครับเนี่ยเม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะครับเนี่ยดินขี้เบาฝังนะครับประมาณนี้นะมันมีนะครับ ก็พระหล่อโบราณนะเนาะนะครับเนาะ ก็ต้องดูให้เป็นหล่อโบราณนะครับเนาะจะไปทำแบบปั๊มนะครับมันก็ผิดตั้งแต่วิธีการสร้างแล้วนะครับมันก็แค่นั้นเองนะมันมีนะครับ นะครับ นี่นะมันมีนะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะถ้าพอมีประโยชน์อะไรกับใครบ้างนะครับก็กดติดตามช่องกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับนะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ